เอา น้องเพชรที่นั่งอยู่
เดี๋ยวนะกระเป๋าก่อนเอายายกระเป๋าออกก่อน นี่นี่นี่ นี่กระเป๋ายาย
หมุนไปแล้วแบบนี้ ไปบ่ได้แล้ว
ไปนั่งหัวลน
มันหนักโคตรเนาะมันมาแม่นหมองนางมันเนาะ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
จะไปไหนคะ ไหนใครจะไปทำงานกับแม่ยกมือขึ้น
โอ้
โอเคใครจะไปทำงานกับแม่ยกมือขึ้น
โอ้ยโอ้ย เอาอยู่บ่
เอา
นู่นอยู่ในห้อง
ใครจะไปทำงานกับแม่ยกมือขึ้น บายบายอะไร
ไม่ไม่อยู่ในขวดหน่อยในห้องอะมี
นี่ปะ
มี ตั้งอยู่พื้นนะ
บายบายไปแล้วนะ ไปแล้วนะ โอเค เออ โอ้ย ยังแงนหลายเถอะ มานอนเร็ว น้องพลอย ออกมา ออกมา นอนลงนอนลง เดี๋ยว
มานี่
แป๊บนึงค่ะหนูต้องรอก่อน หนูต้องรอวันนี้จ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าแม่สวยๆที่สุดในโลกจ้าแม่สวยๆก่อน ขอบคุณค่ะ โอเค เฮ้ย จะไปทำงานด้วยยกมือขึ้น ใครจะไปหาป๊าป๊ายกมือขึ้น ไปหาอาร์ตไหมยกมือขึ้น อย่าดื้อนะ ได้ยินไหมแม่บอก อย่าดื้อ อย่างงอแง อย่าสระอีหลาย สระอาคือกัน ห้ามดื้อ ใครดื้อจะไม่รักเลย หนูต้องเป็นคนดีเป็นเด็กน่ารัก ห้ามดื้อนะคะ ห้ามดื้อเด้อไม่ใช่ส่งไลน์ อืมอย่างนี้มา เล่นแล้วก็กินกินแล้วก็เล่น เล่นแล้วก็กินกินแล้วก็เล่น นี่สำนี เช็ดน้ำลายด้วย โอ้ย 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 ไอ้
เอ้ยน่ะ
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าก่อนจ้า
จ้า
จ้าสวยๆกับลูกก้มก้มหัวด้วย
โอเค
จ้าสวยๆจ้าสวย
จ้า ก้มหัวลงด้วย จ้าว้าย เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวจะใส่อีกนิดนึงอีกนิดนึง
จ้า เอามือมือไหว้ด้วยจ้า จ้า จ้า จ้า
เออมาอ่ะ
จ้า จุ๊บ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 
เออบ๊ายบาย
เฮ้ย
เออบ๊ายบาย
พายกระเป๋าเหรอบ๊ายบาย
เออหากระเป๋าเตี๋ย
เอาหอยสอบ
อ่ะ
ไม่ได้ไปค่ะ
โอเคบ๊ายบายคุณนะบ๊ายบายเออจะไปแล้วนะคะคุณยาย
โอ้ไปแล้วเหรอ
ใช่จะไปกระเป๋าเราจะไปแล้วค่ะ
พี่แอนแผ่นภาพเสียงสัตว์ถึงแล้วอ๋อค่ะขอบคุณมากๆเลย
เออ เอาเอาเอา กินไม่ได้ สะพายได้กินไม่ได้
ถึงแล้ว
ไปแม่เอาอ่อนเอาของขึ้นรถแม่จวง
สวย
เครื่องสำอางเขา
สวยสวยมากเลยอ่ะดึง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 
จ๋า
ดึงดึงเป็นร่มผมวิ่งเลย
เออยายเขาเต้น
ว้า
ดึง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 
ยึดยึด ยึดยึด
เออ
โอ้ยพุงเหมือนแม่นมอาร์ตเลยไปดูซิน่ะ
สงสัยกินเยอะ เนื้อย่างยังไม่ย่อยเลยค่ะเมื่อคืนนี้นมอาร์ตน่ะ
ให้สอกเร็ว
ยังไหนจะไปกินเนื้อย่างตีสามในงานก็ได้จะตีเตะกันให้
ให้สอก
ยาไปกินเนื้อย่างตีสาม กินอยู่สารคาม
หอยจังสิ เอาแขนมา
มีก็มาโพดบอก
เอาแขนมาใส่ อ่ะถือจังสิ ถือแบบนี้
แม่เรียกไปจะบอก
แม่เลย
เออ
โอ้ยจวง
อ่า
จะเอาใบมีดโกนมันอยู่นั่นน่ะติดไปเลย
เอา พาจะพาจะถือครับ
โอ้ยยายทำไมง่วงนอนอย่างนี้
โอ้ยย้ายกับง่วงง่วงตลอด
ง่วงตลอดแต่ยายไม่ได้นอนสักทีแต่นอนทีไรมีแต่คนไปจกดัง
มีจงพายให้ดูหน่อยเห็นไหม ดูดู
มันจะหนีบมือหน่อยหน่อยนี่
ดูดูเอาพาย
มันจะหนีบมือมันจะหนีบมือ
บอกว่า
พายแบบนี้เร็ว
ขอนอนจากนี่แน
พายแบบนี้นี่
ไปแบบนี้ค่ะ
่
พายแบบนี้
คนก็ไปจกดั
นี่แบบนี้นี่
ง
พลอย
เมลอน
จ้ะ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ฝนสิตกสิรอยายอย่างนอน
เอาไม่เอาไม่นมเอานะนี่
สีแดง
เอาแล้ว อ๋อจุดจ้าขอขึ้น
เก่งจังเลย
อืมไม่มีเห็นว่ามัน
เอาไปเยอะนะ
ขอจ้าขอจ้า
เหมือนจ้า
ตามมาบ่ายตามขอ
ไหวเพราะว่ามันทูดิน
ขอจ้าขอจ้าเดี๋ยวนะขอ
จ้า
ขอจ้า
ไปทางไหนทางสารคามบ่นี่
อู
โอ้ เจ้าเบิ้งนางไหวเอาไหมเอาไหม
จ้า
ขอจ้า
เอาไหมเอาไหมเอาไหม จ้าจ้าใหม่ก่อนจ้าใหม่ก่อน
แล้วกระเป๋าออมนบาสแล้วกระเป๋าออมนบาสจะไปแล้วจะไปแล้วบ๊ายบายแล้วกระเป๋าบ๊ายบายจ้าจ้าก่อน
ขอจ้าขอจ้า จ้าก่อน จ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าจ้า
สวยๆจ้า
จ้า
ขอจ้าขอจ้า
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้า
จ้าก่อนจ้า
อู้ฟ้าโอ้ยกลมต่ำขึ้นมาบ้าน
โอ้ ตาดูเอา
ฟ้าบายคักบายเนี่ยเสียมาบ้านนี่ไปฮอดดิน
น้องเพชรก็ไหวเด้น้องเพชรไหวเป็นละจ้
อืม
น้องเพชรลายเป็น
า
ไปไป
ไป
น้องเพชรบายเป็นไปเอาน้องเพชรบายเร็ว
แล้ว
ได้กระเป๋าไปให้จังไหนจ้าจ้
สวัสดีจ้า
ไปกระเป๋าสะพายกระเป๋าเลยจะไปจะ
า
สวัสดีจ้า
ไปแล้วนะคะ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบา
สวัสดีจ้า
ย ไปกระเป๋าแล้วบ๊าย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บายแล้วบ๊ายบายเร็ว
น้องเพชรสวัสดีจ้า
บ๊ายบายแล้วก็ยิ้มยิ้มบ๊ายบายได้กระเป๋าแล้วบ๊ายบาย
บาย บายจ้า
บาย
จ้า
โอ้ขึ้นรถแล้วคุณอ่ะขึ้นรถเรื่อยๆสิไปเรื่อยๆนั่นเด้อได้กระเป๋าแล้ว
บาย
ชุจ้า
จ้า
บาย
โอ้ยกลมต่ำขนมคุณอ่ะไป
เก่งจังเล
เอาสุดจ้า
ย
โอ้
สาธุ
ดูดูดูแม่จะทำให้เดี๋ยวแป๊บนึง
ลองคนที่ตก
แป๊บนึงปล่อยก่อน
ไปอย่าง
ปล่อยก่อนปล่อยผมก่อน
ได้นอน
ปล่อยผม
เอากระเป๋าจ้าอู้สวยจังเลย
จ้า เขาก็บาย
เก่งเนาะ
มา
เขาก็บาย
ก โอ้เก่งมากเก่งมาก
มันเอาอย่างนอน
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีจ้าเร็ว
สวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้า สวัสดีสวัสดีจ้า โจรต่ำหัวใหญ่เลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าใส่กล้องเร็วใส่กล้องใส่กล้อง
เออโอ้โห
เอาจ้า อาจารย์เร็วจ้าสวยๆจ้า
จ้า